สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแล้ววันนี้จะชื่อช่วงว่าลองแล้วมาเล่านานๆมาทีอันนี้เป็น EP 2โหเสียงมันไม่ค่อยได้ยินตั้งขาตั้งอันนี้มาถือถ่ายว่า อันนี้เป็นรถ Dtracker ใช้เอง เป็นรถที่ปีผลิต 2008 ครับ แต่ว่าผมได้มาจริงปี 2009 ก็เอาจริงก็เป็นแต่ว่ายังเป็นรถปีแรกตัวแรกที่ผลิตในปีแรกที่ย้ายฐานมาทำบ้านเราแล้วส่งทั่วโลกครับ เรื่องก็คือว่าผมเจอนอกจากเป็นรถล็อตแรกที่ทำบ้านเรา มันก็ยังมีปัญหาพวก part บางอย่าง ที่อาจจะมีบางตัวนำเข้าจากญี่ปุ่น และบางตัวที่ใช้ซัพพลายเออร์ผลิตในบ้านเราครับ ก็จะมีปัญหาบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับปัญหาพอสมควร แต่ต้องเข้าใจครับว่านี้เป็นรถปีแรกซึ่งทุกวันนี้ปี 2018 รถมาผ่านมาประมาณ 90 ปีแล้ว ถ้าตีอยู่ในมือผมก็เป็น 9 ปีเพราะผมเป็นซื้อมาประมาณปี 2009 นะครับ แล้วก็พออ่านมา 9 ปีรถปีปัจจุบันเนี่ยปัญหาทุกอย่างน่าจะได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมมาให้ดูว่ารถยุคแรก ๆ แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่อยๆนะมีการปรับปรุงอะไรมาเพิ่มเติมบ้างครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมก่อนคร่าวๆนะฮะ นี่เป็น Dtracker สีตรงทุกอย่างตรงครับ fairing ก็ยังเป็นตัวแรกยังไม่เคยเปลี่ยน มันก็ซีดตามกาลเวลานี้ไม่ซีเรียสครับ แต่ว่าสิ่งที่บางอย่างที่ต้องชมก็คือไฟหน้ายังไม่เหลืองครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไฟติดตลอดแล้ว สิ่งที่ผมเปลี่ยนบ้างก็คือเป็นเรื่องที่ต้องทำทุกคันนะใส่การ์ดแฮนด์แล้วก็ใส่เปลี่ยนแฮนด์แต่งครับ ผมจะเลือกใช้แฮนด์อลูมิเนียมที่ยี่ห้อเชื่อถือได้ครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นถ้า Dtracker ก็เป็นโช้คหน้าขาว ตัวเฟรมก็เป็นสีดำครับ ตัวล้อเป็นล้อดำตัวเครื่องยังเป็นเทา สวยงามเป็นเทาครับแต่ถ้าตัวปีล่าสุดแล้วมันจะเป็นทั้งโช้คดำเครื่องดำเฟรมดำทุกอย่างดำหมดแล้วครับ ก็คือตามปีครับแต่ละปีมีการปรับปรุงตามนั้น แต่ว่าอะไรรายละเอียดทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ มีการปรับปรุงครั้งใหญ่แถวปี 2012 ผมไม่แน่ใจครับ จะมีการปรับปรุงถังใหม่ถังรูปร่างเดิมแต่ว่าจุดล็อกถังครับ อันนี้ตัวนี้ผมล็อกถังจะเป็นขันน็อต3ตัว ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นแล้วก็ตรงกลางครับ แต่รุ่นใหม่ก็จะเป็นขันน็อตตัวเดียว โดยที่นี้เป็นหูเกี่ยวแทนนะครับ ก็สะดวกขึ้น นอกนั้นก็ยังคงเดิม นี้มาดูเดี๋ยวผมตอนนี้รถผมวิ่งมา เดี๋ยวให้ดูนะครับ 96,000 มองเห็นไหมเนี่ย อ่านให้ฟังนะครับ 96,900 กว่าโลก็คืออีก 4,000 โลเข้าแสนแล้วครับ รถเกือบแสนโลเนี่ยจะรอรีวิวตอนแสนโลแต่ว่าเวลาก็น่าจะได้แล้วเพราะรถมันอายุมัน10 ปีแล้ว เดี๋ยวผมจะไล่ปัญหาให้ฟังครับว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย ตั้งแต่0โลเนี่ยจนถึง 90,000 กว่าโลเนี่ยมี อะไรปัญหาอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือตอนหมื่นโลแรกบอกเลยรถไม่มีปัญหาอะไรขี่ดีใช้ดีมากครับ แต่ปัญหารุ่นนี้เป็นที่รู้กันก็คือ มีการล็อกรอบไว้ที่ 7,500 รอบครับทำให้รถวิ่งได้แค่ 115 ก็พอเราทำการทำบายพาสเสร็จแล้วเนี่ยบายพาสลอง search ดูครับเนี่ยคือว่าคืออะไร เราจะวิ่งได้เต็มที่ของมันก็คือรอบมันจะตัดที่ 1,500 รอบ วิ่งถ้าเป็นสเตอร์เดิมทุกอย่างก็วิ่งความเร็วนั่งขี่103 140 ได้อยู่ครับ ถ้าสุดหมอบก็ประมาณ 145 150 แต่ใช้งานทั่วไปไม่ถึงครับ เพราะว่าการสึกหรอมันจะสูงก็วิ่งใช้งานจริงก็ 115 120สำหรับการเดินทางครับนี่ดูปัญหากัน ปัญหาแรกที่เจอก็คือ หมื่นโลแรกไม่มีปัญหาพอเข้า หมื่นกว่าโล ช่วงหมื่นกว่าโลเนี่ยประมาณ14,000 15,000โลครับ ผมเจอปัญหา ในชุดเนี้ยฮะ น่าจะเป็น ชุดกระเดื่อง รถกำลังอัดกระเดื่องแคมอะไรประมาณเนี้ยครับตอนนั้นผมไม่ได้ เจาะรายละเอียดมากครับ เพราะว่าเอาเข้าศูนย์เลยเพราะรถอยู่ในประกัน ก็ มีปัญหาทำให้สตาร์ทยาก ก็คือพอสตาร์ทมันสตาร์ทติดยากครับ ก็จัดการแก้ไขก็ จบไปหายไปครับทีนี้อีกปัญหาคือ พอรถเริ่มเข้า 25,000 โล โซ่ราวลิ้นยืด ไม่ยืดธรรมดาไปนี้เข้าใจว่าโซ่ราวลิ้นเนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะสึกหรอได้ตามการใช้งานครับแต่ว่ารถอย่างรถบ้านแบบ อย่างแย่ๆเลยรถแม่บ้านเลย ก็ต้องมี 50,000 60,000 80,000 โล หรือดีหน่อยก็แสนกว่าโลครับ แต่นี่คือโซ่ราวลิ้นครับ อยู่ในเนี้ยฮะ ยืดจนขาตั้งเนี่ยยืดสุดเลยครับจนมีเสียงดังเนี่ย ที่ 20,000 กว่าโล ก็ต้องเปลี่ยนครับ ทีนี้พอถัดมา เจอปัญหาใหญ่ครับ ลูกปืน balancer ในเครื่องยนต์ครับ ในเครื่องยนต์จะมีลูกปืนที่ balancer ที่จะ เขาเรียกทำให้เครื่องนิ่งขึ้นครับ เพราะมีการ balance ถ่วงสวน แรงเหวี่ยงกับข้อเหวี่ยง ไอ้เจ้าลูกปืน balancer เนี่ย มันแช่อยู่ในน้ำมันเครื่องตลอดเวลานะครับผมไม่เคยน้ำมันเครื่องขาดครับ ดูแลอย่างดีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามระยะหรือไม่ก็บางทีเปลี่ยนก่อนระยะครับ จริงๆว่าผมเปลี่ยนประมาณ 2,000 2,500 กิโลต่อครั้งครับก็คือจะเปลี่ยนก่อนระยะ นี่น้ำมันเครื่องไม่เคยขาดแน่นอนแต่มีออกทริปวิ่งทางโค้งไกลบ้างก็ตามการใช้งานครับ ลูกปืน balancer ซึ่งแช่อยู่ในน้ำมันเครื่องตลอดเวลา แตกครับ แตกตอนออกทริปเลยฮะ ผมจำได้ว่าไปแตกที่ภูสอยดาว ทางขึ้นภูสอยดาวครับเป็นถนนไปขี่เล่นเล่นโค้งกัน แตกจนเขาเหวี่ยงล็อก พอแตกปุ๊บมันก็อยู่ในห้องเขาเหวี่ยงลูกปืนทุกอย่างก็จะล็อกเขาเหวี่ยงล็อกก็ทำให้ ชุดเขาเหวี่ยงชุดแข็งไปหมดเลยครับ ก็ต้องทำการยกใส่รถไฟแล้วก็ส่งกลับมา ก็ทริปนั้นก็ปิดทริปแล้วครับแต่ว่าเพื่อนก็ค่อยเพื่อนไปต่อ แต่ก็เคลียร์เพื่อนก็จะช่วยเคลียร์รถ ขึ้น จ้าง พี่ป่าไม้ช่วยมาส่งสารรถไฟอะไรพวกเนี้ยฮะก็ประมาณพอเคลียร์เสร็จแล้วก็แยกย้ายให้เพื่อนไปต่อแล้วก็กลับบ้านครับเอารถเข้าสู่ชุดล่างไปหมดแล้วครับ ซ่อมก็ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ ต่อมาประมาณ40,000กว่าเจอแล้วครับ ไอ้ ตัวลิ้นเร่งตัวนี้ครับมันมีนอกจากเป็นลิ้นที่เราปิดนะฮะ อันนี้คือเป็นลิ้นหลัก ลิ้นหลักแล้วจะมีลิ้นตัวที่สอง ซึ่งใช้กล่องเป็นตัวเปิดปิดเป็นทำงานเวลาเป็นโช้คเป็นอะไรพวกนี้ฮะ ตัวนี้ทำงานผิดพลาดก็คือบางทีมันเปิดตลอดบางทีมันเปิดมันเสียช่วง 40,000 กิโล ซึ่งไม่มีอะไรแยกเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนทุกลิ้น ราคาประมาณ10,000ครับคันอื่นอาจจะไม่เจอครับ ต่อไปอันนี้เป็นอะไรที่ผมแปลกใจมากแต่ดีแล้วที่ไม่เจอ ปั๊มติ๊กในถังครับปั๊มติ๊กในถังเนี่ย เพื่อนที่ขี่ด้วยกันผมไม่เจอนะเพื่อนที่ขี่ด้วยกันเนี่ยออกทริป ไปประเทศลาวไปภูทับเบิกมี2คันคันหนึ่ง เสียที่ประมาณ 35,000 โลครับปั๊มติ๊กขี่ไปดับเครื่องเติมน้ำมันเปิดสตาร์ทเครื่องปั๊มติ๊กเสียเลย อีกคันหนึ่งก็รถอายุ 20,000 โลครับ อาการเดียวกันครับดับเครื่องเติมน้ำมันสตาร์ทไม่ติดปั๊มติ๊กเสียเพราะว่าเช็คโดยการเอาถังเราย้าย สับถังกันครับแล้วก็พอสับถังเราก็ติดได้แล้วก็ไม่มีเสียงการทำงานของปั๊มติ๊กอันนี้เป็นปั๊มติ๊กเนี่ย จากตัวกล่องจากตัวปั๊มเป็นปั๊มติ๊ก Japan เลยแต่ว่ามันก็เสียกันได้อันนี้ก็สุดวิสัยครับแต่ว่าที่เจอ2คันเลยเพื่อนที่ขี่ด้วยกันครับแล้วรถใหม่ๆเจอตอนสมัยนั้นแต่สมัยนี้น่าจะได้รับการแก้ไขแล้วนะครับทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยน่าจะได้รับการแก้ไขแล้วเพราะว่าหลังๆก็จะไม่ได้ยินรถ balancer แตก ไม่ยินรถโซ่ราวลิ้นยืดแล้วอาการนี้ไม่มีแล้ว แต่เช่นเดียวกันอะไรที่ซ่อมก็คือหลังจากที่ผมซ่อมไปอย่างเช่นโซ่ราวลิ้นเนี่ยผมเปลี่ยนตอน 25,000 แล้วก็ตอน 30,000 กว่าที่ balance แตกผมก็ไหนๆรื้อมาแล้วโซ่ราวลิ้นมันราคาแค่ 400-500 ก็เลยเปลี่ยนไปเลย ตอนนี้ 96,000 กิโลยังไม่ยืดครับแต่เช็คก็ระยะอะไรยังดีครับก็แต่ว่า part ใหม่ที่เราซ่อมไปก็จะดีขึ้นเหมือนคุณ balancer เปลี่ยนตอน 30,000 กิโล ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเสียงอะไรแปลกยังทำงานเงียบทุกอย่างครับ อาการของลูก balancer มีอาการตอนมันจะเสียงเครื่องมันจะดังกลาวครับดังว้า ก่อนมันจะพังแต่เราก็ไม่เอะใจเราคิดว่าเป็นธรรมชาติของรุ่นนี้เพราะรถมันยังใหม่อยู่ตอนนั้นนะ ต่อให้แสนโลก็มีคนแตกครับเพราะลูกปืนมันแช่เนี่ยน้ำมันเครื่องตลอดเวลาครับมันแทบจะสึกหรอยากมากครับเพราะน้ำมันเครื่องเราไม่เคยขาดนะครับ แต่ตอนนี้พอแก้ไขก็จบเรื่องนี้ก็เลยรักมันคงขี่อย่างผมยาวครับโช้คหน้าครับตอน 40,000 กิโลก็ซีลรั่วครับ ซีลรั่วเนี่ยก็พอรั่ว แล้วผมทิ้งไว้แป๊บหนึ่งไม่นานก็ขี่รั่วในทริปแล้วขี่กลับจากสถานที่เราไปออกทริปประมาณ200โลครับผมนี่ก็น้ำมันเยิ้มเลยแต่ว่าพอเปิดเช็คเนี่ยทำให้แกน เป็นรอยเลยต้องเปลี่ยนแกนครับ เปลี่ยนแกนก็เลยจะแพงหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาเริ่มซึมให้เปลี่ยนซีลเลยครับรีบเปลี่ยนซีลรีบเข้าศูนย์หรือเข้าร้านที่ไว้ใจได้แล้วจะได้แบบว่าแกนไม่เป็นรอยนะครับ ส่วนถ้าแกนเป็นรอยแล้วไม่เปลี่ยนแกนได้ไหมเปลี่ยนแต่ซีลได้ครับแต่ว่าพอเปลี่ยนแต่ซีลเนี่ยถ้าแกนเป็นรอยไม่เปลี่ยนแกนอ่ะ อีกแป๊บเดียวครับก็รั่วอีกก็คืออย่างเพื่อนผมก็เปลี่ยนแต่ซีลก็คือจะไม่จบสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนแกนอยู่ดีครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับงบใครงบมัน นอกนั้นก็ ที่เจอก็ไม่มีอะไรหลังจากเราแก้ปัญหาทุกอย่างที่เป็น conflict ละ เป็น defect แล้วก็ไม่มีปัญหาอีกเลยครับที่มาดูข้อดีมันบ้างครับเจ้า Dtracker เนี่ย ข้อดีใช้งานมา10 ปีครับ หาทุกอย่างไฟหน้าไม่เหลือง อันนี้ผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นของ125เป็นสี ปกติจะเป็นสีขาวอันนี้ผมชอบสีเหลืองเปลี่ยนสีเหลือง ชุด เรือนไม้อะไรก็ไม่มีน้ำเข้าไม่เป็นเรื่องทั้งสิ้นครับ ชุดโช้คก็ยังทำงานดีโช้คหน้าก็จะเป็นโช้คที่ปรับ compression ได้ข้างล่างสองข้างเลยสปริงสองข้างนะครับ ล้อที่ให้มาก็อย่างที่บอกครับ สังเกตดูซี่ลวดครับ ซี่ลวดเนี่ยแน่นเปรี้ยเลย ก็จะเป็นซี่ลวด 36 ก้าน แล้วก็ซี่หนาประมาณ 4 มิลครับ 3 มิลครึ่ง 4 มิล จะให้อะไหล่ที่เป็น heavy duty ครับล้อจะเป็นล้อ Excel แหละครับ ตั้งแต่รุ่นแรกจนรุ่นปัจจุบันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่โช้คหลัง โช้คหลังนี้ ของเดิมติดรถเลยฮะ อันนี้ของเดิมติดรถเลยยังไม่เคยรั่วเลยฮะก็ยังใช้งานดีทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอย่างดีครับ ยังไม่รั่วไม่ซึมการปรับ compression ได้ rebound ได้ครับเอาที่เสียอย่างคือแผ่นชาร์จผมเสียไปแล้วรอบนึงแต่เสียตอน น่าจะ4-5 หมื่นโลก็โอเคครับตามอายุมันก็ไม่ซีเรียส มัดข้าวต้มครับ มัดข้าวต้มเนี่ยราคาแพงมากหลายพันเลย4-5 พันแบบจำราคาไม่ได้ เสียตอน50,000โลครับ ก็ขี่อยู่ดีก็เสียก็ประมาณนั้นก็เลยเปลี่ยนมัดข้าวต้มแล้วก็แผ่นชาร์จตอนแรกแผ่นชาร์จเริ่มเสียก่อนพอเสียปุ๊บเปลี่ยนแผ่นชาร์จแป๊บนึงมัดข้าวต้มก็ลามตามอาจจะ ก็ตามนั้นครับก็เปลี่ยนอะไรเสียก็เปลี่ยนแต่หลังนั้นก็ตอนนี้ก็ขี่ดีปกติครับ ก็เสียก็มีข้อดีครับ ข้อดีคือโอเคชุด fairing เนี่ยมันก็ซีดตามระยะเวลานะแต่ว่าสังเกตดูผมไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมขี่เที่ยวขี่ลุยก็ไม่ได้ซีเรียสเลยถ้าเปลี่ยนทั้งคันเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาทก็ใหม่เลย ราคา fairing ก็จะไม่แพงมากครับก็โอเคประมาณแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นเหมือนข้อเสียในข้อดีก็ตัวนี้ครับตัวเกียร์เนี่ยข้อดีก็คือมันพับได้ฮะเวลาเราล้มอะไรมันก็พับหลบได้แต่ว่าข้อเสียก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยผมเปลี่ยนมาน่าจะ 6-7 อันได้ครับ พอขันแน่นส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มหลวมเรื่อยๆเราก็ต้องพอถึงจุดหนึ่งพอขันสุดชนสุดแล้วมันก็จะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน พอเปลี่ยนในนี้สัก 2-3 อันก็ต้องเปลี่ยนแกนชุดแกนเกียร์ครับแต่ว่า ข้อดีคือเครื่องยนต์ตัวนี้ออกแบบมาให้เปลี่ยนชุดแกนเกียร์ง่ายครับหรือแค่ ฝาในส่วนนี้เองครับหรือแค่ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ครับเราเปลี่ยนได้เลยครับมันสามารถ รื้อไม่ต้องรื้อทั้งเครื่องครับก็แนวออกแบบมาเผื่อแล้วครับประมาณนี้ครับอันหนึ่งที่หลายๆคันเจอนะรุ่นในรถรุ่นแรกรุ่นหลังน่าจะแก้ไขแล้วก็คือพวก ขาตั้งฮะ พอใช้ไป รูมันจะขยายที่ตัว main frame แล้วรูจะขยายแล้วขาตั้งมันจะก็แก๊กผมก็เป็นครับแต่ว่าผมจะรักษามันหน่อยมันก็จะ ให้ตัวได้อยู่เนี่ยครับ เนี่ย นี่เกิดจากตัวรูมันสึกหรอแล้วก็รูมันจะจากกลมอย่างนี้ฮะมันก็จะขยายขึ้น มันก็จะยกแก๊กได้แต่ว่ามันก็ตามธรรมชาติของมันก็เป็นง่ายหน่อยครับสำหรับคาวายใช้อาจจะเป็นที่โลหะในการทำ frame ตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ พอเรา แก้ไขทุกอย่างที่มันเป็น defect ก็คือเราถึงอายุเราก็เปลี่ยนตามอายุของมันครับก็คือใช้จ่ายตังค์เองก็ซ่อมมันเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งเริ่มนิ่งที่แถว 4-5 หมื่นโลพอเราเริ่มเปลี่ยนจุดที่มันสึกหรอแล้วเป็น part ใหม่มาเนี่ย มันก็จะทนกว่าเดิมครับน่าจะเป็น part ที่แก้ไขแล้วแสดงว่ารถปีใหม่ๆรุ่นใหม่น่าจะแก้ไขปัญหาพวกนี้หมดแล้วครับก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาครับแต่ว่าพวกรถรุ่นปีแรกๆก็เชื่อว่ามีหลายๆคันหรืออาจจะเป็น ครึ่งๆครับที่อาจจะเจอปัญหาที่คล้ายกันครับว่าเป็นแนวทางในการแก้ไขต่อไปครับพอแก้ไขแล้วเนี่ยก็อยู่ ยาวเพราะว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าครับ วิ่งได้หมดทั้งทางดำทางดิน ลูกลังไปได้หมดครับขึ้นภูเขาได้หมดยกเว้นทางที่เละๆแค่นั้นครับเพราะเป็นล้อเรียบมันจะวิ่งยากหน่อย ความทนทานบอกว่าล้มเป็นว่าเล่นครับตอนนี้ก็โอเคเลยต้องขี่แข่งซ้อมได้เลยนี่ก็มาบ่นให้ฟังประมาณนี้ไม่เชิงบ่นครับลองแล้วมาเล่าบอกเลยว่าขี่มา10 ปีเนี่ยถ้าเป็น Tracker นี้แทบจะรู้อะไรเยอะแยะทั้งเครื่องทั้งอะไรรู้เกือบทุกอย่างเลยของมันนะครับเพราะว่าคุกคีมันมานานครับ ก็ประมาณนี้เป็นรถที่ดีครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจรถด้วยส่วนรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าแก้ไขแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมที่รับชมครับสวัสดีครับ